ไปอย่าไปว่าไงจ๊ะคนสวยชอบไหม ชอบนั่งรถกับพี่ไหม โอ้ยเพลงมันอยู่เพลงมันอยู่ volume เปิดดังๆไปเลย โจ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 โยอ่ะชะชะชะโอเค
Noista kanssa kotiseudulla.
อุ้ย อุ้ย
Lava.
โอ้ย
Minä en tosin aatellut.
โอ้ย
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกต168 Shop บริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 39 บาทเท่านั้น รวดเดียว 6 เดือน เพียงแค่ 398 ฟรีสติกเกอร์คันแลนและพี่จอง รวดเดียว 1 ปี เพียงแค่ 699 ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ 15 บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกต168 Shop บริการดีตลอด 24 ชั่วโมงช็อปเลย
โหลโหลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม My Summer Car กันอีกแล้วนะครับโอ้โหรถผมก็สภาพแบบว่า <laughs> ดูไม่จืดเลยนะครับผมประตูหายหมดนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสาว สาวหันมามองจำ part ที่แล้วได้ไหม นะสาวคนนี้ที่เราไปแบบว่าช่วยเขามานะครับผมเขามองเราอะ เขามองเราเดี๋ยวไปคุยกับเขาหน่อย <laughs> สวัสดีเจน้องสาวสวัสดีเจ ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยนะจ๊ะไม่มีบทสนทนาหน่อยเหรอ <laughs> ไม่มีเฮ้ย เดี๋ยวเรารับสาวไปเที่ยวดีกว่า ด้วยรถคันนี้แหละทุกคน ดูซิว่าสาวจะไปกับเราไหม โอเคครับ ไปถอยหลังไปถอยหลังไป ไป เดี๋ยวผมพาไป เที่ยวครับ
Ei vähän noloo ajella tommosella radalla.
อะไรเนี่ย
Emme kyllä tommosella aio istua.
แคปปี้คา <laughs> เขา
Taidan mieluummin mennä virkeämään.
บอกว่าให้เราไปซ่อมรถก่อน <laughs> โอเคโอเค
Ei vähän noloo ajella
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนก็ได้ครับ
Taidan mieluummin mennä virkeämään.
<laughs> สาวไม่ยอมไปกับเรา <laughs> ผมว่าผมจะเอารถไปแต่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่อั๋นใช้ mod ก็ได้นี่ใช่ไหมแต่ผมอยากจะลองเล่นให้มันแบบสมจริงนิดนึง นะครับก็กึ่งซิมนั่นแหละนะครับผมตอนนี้ผมมีเงิน 3,000 นะผมจะมาหากำไรในวันนี้นะครับผมนี่คือเราจะไปเล่น slot machine กัน <laughs> ผมไม่แนะนำนะครับแล้วก็ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับในการเล่นการพนันนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีวิธีหาเงินหลากหลายรูปแบบมากนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเล่น
Katos päivää, nytkö laitetaan?
slot machine นี่แหละนะครับแล้วก็มีตู้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้โป๊กเกอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคือตู้อะไรแต่มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ผมเล่นไม่เป็นนะครับอีกตู้หนึ่งจะอยู่ที่ผับจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้จะเป็นตู้ slot machine นะครับผม
Ootko sä laittanut merkille mitään
ผมจะหยอดเหรียญก่อนนะ
omituista liikettä
ผมจะเล่นทีละ5เหรียญไปเลยนะครับผม
vehkeessä?
หยอดไปเลยครับมีเงิน 3,000 ใช่ไหมผมจะหยอ
Eilen tuo pikkuautolla tuossa noin ympyrää, niin
ดไป เยอะๆเลยนะครับผมเอาไป
minä aloin kyllä ihmetellä, että mitä se tekee, kun
สัก 1,000 ก่อนแล้วกัน ดูซิว่าเราจะได้ กำไรคืนไหมนะ
tekee lenkit tuossa heittämässä ja sitten se menee takapenkillä samoin tie.
ครับผม เลือกสัก500ก่อนดี เอาสัก500ก่อนก็ได้นะครับ
Ikinä semmoista saa, että onkohan sillä joku säiliö omassa tilassa vai
เดี๋ยว หยอดไปอีก 4 มาดูซิ ว่า เงิน 500 MK นะครับเราจะได้คืนหรือเปล่านะครับผมเอาหมุนไปเลย
eikö mua kävisi jossain toisten autossa imemässä bensaa poikkeen, että
ดูซิว่าโอ้ โหไม่ได้สักเหรียญ
kyllä tässä on jotakin hämärä hommia on kyllä ihan selkeä.
<laughs> ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันนะครับเราก็จะได้เงินนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น แบบนี้เหมือนกันเราก็จะได้50หมดไปแล้ว20เหรียญนะครับผม โอ้โหไม่ตรงเลยนะฮะ การพนันนี่ก็มันเป็นสิ่งที่แบบว่าสร้างมาเพื่อเจ้ามือทุกคน ถ้าเกิดว่าสร้างมาเพื่อเจ้ามือเสียเขาจะสร้างมาทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เนี่ยมีน้อยมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับผมไม่ตังเลยอันนี้คือตังที่เราได้ประมาณ45เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนผมอ่านไม่ออกนะครับผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ยังพอเดาได้อยู่นะดูซิว่าเงิน500ผมจะได้กลับคืนมาหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าเหมือนกันมันเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะ ถ้าเหมือนกันปุ๊บมันก็จะได้รางวัลไปนะครับผมเอ้ยขึ้นมา55แล้วว่ะ อย่างนี้คือได้เหรออ๋อถ้าเกิดว่าออกไอเหรียญ1เนี่ยเหรียญเดียวเราก็จะได้2นะครับผม
On tää kyllä ollut merkillinen kesä.
ต่อ 1 MK นะถ้าเรา หยอด 5เหรียญเราก็จะได้10 ใช่ไหม
Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä saattaa vettä sattua.
แต่ว่า ตอนนี้
Ja sitten sen jälkeen taas paistaa aurinko.
ยังเท่าทุนอยู่ นะ เอ้าได้มาทุกคน
Ja yölläkin on pimeä, niin siltikin saattaa välillä sattua, vaikka on pimeä.
ตอนนี้ ได้กำไร แล้วได้กำไร30 แล้วแล้วแต่ลุงแกบ่นอะไรวะเนี่
Onko
ย
viime yönä, kun
บ่นอะไรนะลุง
ukkonenkin vähän jyrähkö, kun minä Virtsalaan kävin siinä, niin
ลุงมาอวยพรให้ผม ได้โชคกับเขาบ้างดีกว่าลุงมาบ่นอะไร
silloin kuulimme kohta ja taisi mennä ihan justiinsa siitä meidän.
<laughs> ลุงแกบ่นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน
Mut on kyllä merkillinen kesä ollut.
โอ้ อะไรละลุง
En muista.
เอานี่ ไป
Voi vittu sä oot juntti.
Heitä ihtes mäkkee, saatana nulikka.
stop stop ไม่ต้องพูดแล้วลุงตอนนี้เราเท่าทุนแล้วนะเราไม่ได้กำไรแล้วนะตอนนี้ได้ขาดทุนแล้ว10เหรียญได้ปะเนี่ยเมื่อกี้อ๋อต้องออกริมถ้าออกกลางไม่ได้ ถ้าเหรียญออกกลางไม่ได้ต้องเหรียญนี่ถ้าเหรียญออกริมแบบนี้ได้นะครับผมเราหยอดไปทีละ5แล้วเราก็คูณ2 5 2 10ก็ได้10นะครับมาเล่นให้เป็นตัวอย่างดูว่า มันไม่ได้ทำให้ใครรวยนะ นอกจากเจ้ามือนะครับ ถ้าเป็นเจ้ามือรวย <laughs> โอ้อะไรวะเมื่อกี้แม่งมา2แล้วนะ แต่ไม่ได้นะครับผม ดูซิว่าเงิน500ผมจะได้กลับมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาสรุปกำไรกันนะว่าเราได้เราขาดทุนเท่าไหร่นะครับมันไม่มีจังหวะแบบว่าแจ็คพอตแตกบ้างเหรอวะ หมุนมาขนาดนี้แล้วอ่ะเฮ้ย20เหรียญสุดท้ายครับตอนนี้เราได้มาแค่250นะครับผม ก็ ขาดทุนไป250นั่นเองนะครับผมเสียไปหน่อๆเลยฮะ250นะครับหมุนอีก2รอบสุดท้าย มาดูกันว่า เราจะแจ็คพอตบ้างไหม อ่ะรอบสุดท้ายครับไป มาดูสิว่ามาดูสิว่ามาดูสิว่าโอเค ก็ เราหยอดไป500เหรียญนะครับเราได้กลับมา265เหรียญนะครับขาดทุนไป235เหรียญนะครับ <laughs> ขาดทุนยับเยิน ขาดทุนยับเลย โอ้ลุงเครียดว่ะดื่มเบียร์ดีกว่า <laughs> ขอดื่มเบียร์ก่อนแล้วกัน อิ่มมาก อุ้ยฝนจะตก คนฝนจะตกว่ะ เดี๋ยวซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนไอ้แล้วประแจนั้นเราไปไหนวะ ประแจไขเร็วเราไปไหนวะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนรถต้องไม่บุบนะ ใช่ไหม ถ้ารถมี damage สาวไม่น่าจะขึ้นกับเราอะ โอเคครับ เอาละ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่าย 3นะครับผม ข้างหน้าเรามี damage ไหม ไม่น่าจะมีนะเหมือนเราเพิ่งซ่อมมานะ โอเค คิดว่ารถน่าจะเฟี้ยวฟ้าวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าสาวจะนั่งไปกับเราไหมนะครับเนื่องจากว่าเราติดประตูแล้วเรียบร้อยนะครับตอนแรกรถเรามันไม่มีประตูไง โอเค เอาละถอยมาถอยมา ไปกับผมไหม
Moi, mitäs sulle kuuluu?
เฮ้ยไปว่ะ สาวไปกับเราอ่ะทุกคน เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอ้ยรัดเข็มขัดก่อนเดี๋ยวตาย
Minusta leopardisisustus ois niin siisti. Vähänkö tähän sun autoon sopii semmoinen hito hienosti semmoiset tummennettut lasit.
ไอ้ยะ เฮ้ย สาวเปิดเพลงเองด้วยเดี๋ยวผมไม่ได้เอาแผ่นซีดีมาเราลืมเอาแผ่นซีดีมาว่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเปิดวิทยุไปก่อนแล้วกันเนาะ ลืมเอาแผ่นซีดีมา มันต้องกด เอาเพลงเข้าก่อนน่ะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันทำไง นะครับ โอเค ไปซิ่งรถกันดีกว่า โอเค ไปฮะ โอ้รถเราก็ไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะ <laughs> ไป โอเค โอ้โหไปครับ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เฮ้ยรถเรามันเลี้ยวเองว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว รถผมมีปัญหา เหมือนรถผมมันเลี้ยวเองไงไม่รู้ว่ะเมื่อกี้ รู้สึกว่ารถเราศูนย์มันไม่ค่อยดีว่ะ ตอนที่เราโดนชนแน่เลยตอนที่ไอ้รถคันเหลืองมันชนเราอ่ะ ไป สาวไม่มีเนี่ยสาวจะเปิดซีดีฟัง <laughs> แต่ว่าผมไม่มี ผมลืมเอาซีดี
Älä vittu aja noin kovaa, oot se saatana samanlainen idiootti kuin
ลง เขาบอกว่า slow down นะครับ slow down ก็คือขับช้าๆเองนะครับ โอ้ยฝนตกว่ะเปิดที่ปัดน้ำฝนยังไงวะ โอเค เปิดเบอร์แรงหน่อยแล้วกัน วิ่งประมาณสัก100แล้วกันนะครับผม ฝนก็ตกด้วย สาวก็บอกว่าอย่าขับเร็วอันตรายนะ แต่ว่าไฟไม่ติดอ๋อนี่ไงไฟติดแล้ว โอเคโอ้ยพาสาวไปซิ่งหน่อย <laughs> แต่ไม่มีเพลงเปิด <laughs> โคตรอายเลยอ่ะ part ก่อนนี้อุตส่าห์ลงเพลงไว้นะครับ จริงๆมันต้องกดเอาเพลงเข้าทุกครั้งนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาแผ่นซีดีมาเปิดอ่ะ นะฮะ โอเคไปยาวไป ขับประมาณ100ก็พอ นะฮะ ไม่ต้องซิ่งมาก ไปยาวไปว่าไงจ๊ะคนสวยชอบไหม ชอบนั่งรถกับพี่ไหม โอ้ยเพลงมันอยู่เพลงมันอยู่ volume เปิดดังๆไปเลย โจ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 โยอ่ะเชะเชะเชะ
Mulla olisi tässä Alivieska oma poika haastatteltavana, mutta menisikö
อันนี้ มันวิทยุนี่หว่าก็ว่ามี คนพูดด้วย
tälle laulu-uralle onpas sun vaikeasti.
<laughs> ไปพาสาวไปซิ่งพาสาวไปซิ่ง ฝนตกถนนลื่นก็ไม่ต้องขับเร็วมากนะครับ
Sulla oli tässä äsken keikka, mitenkä tuo meni?
เอา แค่พอประมาณนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวแค่พอประมาณผมก็ล่อไป130
Porukka oli hyvä,
แล้ว
bändi oli kova
<laughs> อย่างซิ่งอ่ะทุกคน
ja on
อ้าว
kyllä
ฝนหยุดแล้ว
Niin siis mikä bändi?
ไปเฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
Tämähän oli sellainen playback-tyyppinen ratkaisu
ชิบหายแล้ว เดี๋ยว ถ้าเราไม่เบรกจะเป็นไงวะ
tällä kertaa.
ถ้าเราไม่เบรกเป็นไงวะ
No isä oli play.
<laughs> ตำรวจตาม <laughs> เราไม่ยอมเบรกเว้ยตำรวจตามเลยเว้ย
Mä oon livemies. Mä oon livemies Ville.
เอาเรื่องเอาเรื่อง
Mä oon ollut livemies lapsesta asti.
เอาเรื่องว่าเอาเรื่อง ว่า ตำรวจตามตำรวจตาม
Ja se on semmonen juttu,
ไป พาสาวดีตำรวจ
kato
ไปครับไปครับ ตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้ว
esiintyjä syntyy,
หนีหนีหนี
se esiintyy lapsesta asti.
<laughs>
Ja
โอ้ โคตร เอาโคตรเอา
mä oon lapsesta asti ollut
ไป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 
esiintyjämies.
ตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้ว
Mä oon esiintynyt ja tässä mä nyt
หนีครับหนีหนีหนี
esiinnyn sulle, Repa.
หนีครับหนีครับโอ้โหแล้วตำรวจแม่งแรงมากทุกคน
Monesko keikka tämä on sulle tänään
แล้วตำรวจมัน ตามมาทันแล้วอะ
No niin voit
ollut?
Mä vedin tänään 3 keikkaa.
siihen kysyä, haluan päästä ulos.
<laughs> สาวบอกไอ้โง่หยุดรถเดี๋ยวนี้
Suolijoen lavalla oli ensimmäinen.
<laughs> โอเคหยุด ก็ได้หยุดก็ได้
Toinen oli Pirttikankaalla ja viimeinen täällä Haikolan lavalla.
เรา ไม่อยากจะ ทำให้สาวแบบว่ากลัวนะครับ
Ja Haikolan lava on mun erittäin rakas kotiseutu
โอเค อุ้ย อุ้ย
lava.
โอ้ย
Minä en tosi ajatellut koskaan, että
โอ้ย โอ้ยตำรวจแม่ง
tässä niinku tulisi mitään tämmöistä, mutta
อุ้ย ตำรวจ ตำรวจชนเลยอะ เดี๋ยว
hommahan meni hyvin.
ปิ
Että
ดเพลงก่อน
lahjattomat harjoittelee.
ปิดวิทยุก่อน โอ้โหคุณตำรวจ มาชนผมแบบนี้ได้ไงอะ โอ้โหแล้วดู รถผมพังอะสาวผมก็ตาย ไม่ สาว ไปไหนแล้ว เอ้า สาวหายด้วย เวรกรรม โอ้ยสาวอยู่นี่ โอ้โห ไม่นะสุกี้ เธอจะต้องไม่เป็นอะไร โอ้โหตำรวจ แม่งโหดมากอะ ตำรวจโหดมากดู <laughs> ดูสภาพสาวผม <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย ดึงเบรกมือดึงเบรกมือ โอ้โหดู สภาพสาวผมคือตายไปแล้วครับ ตายคาที่เลย คือนางไม่รัดเข็มขัดด้วยนะ โอ้คุณตำรวจลงมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้ คุณตำรวจ
Joo, ei jaksa katsoa sun naamaa.
มาคุยกันเดี๋ยวนี้ ดันแม่งเลย ดันแม่งต่อยต่อย ต่อยได้ไหม ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลย แล้วดูตำรวจแม่ง โอ้โหแบบ
Painu vittuun saa, mene säkin kotiin.
โอ้โหทำงี้กับประชาชนได้ไงอ่ะ คุณตำรวจทำแบบนี้กับประชาชนได้ไง ฮะ คุณตำรวจทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ คุณตำรวจ ลงมาคุยกับผมก่อน คุณตำรวจมาชนผมแบบนี้ได้ไงเนี่ยแล้วดูแม่งยื่นใบสั่งให้กู <laughs> ค่าปรับ 1,400 เนื่องจากวิ่งเร็วนะครับ เอาจ่ายก็จ่ายวะ เอาเฮ้ย มึงมาชนรถกูทำไมเนี่ยโอ้ ตายแล้วตายอีก โอ้สาวผม แล้วดูสภาพรถ <laughs> สภาพรถคือ โอ้โหอนาถมากแล้วดูสาวผมดิ ดูดิ <laughs> เป็นท่าตายที่แบบ <laughs> โอ้ นอนอ้าขาอยู่ในรถโอ้ยผมต้อง CPR ก่อนว่ะ ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจก่อนฮึบ ฮึบ ปั๊มหัวใจครับ ปั๊มหัวใจครับฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยเดี๋ยว คุณตำรวจช่วยผมด้วย คุณตำรวจช่วยผมด้วยแฟนผมติดอยู่ในรถ คุณตำรวจมาช่วยผมก่อน แฟนผมติดอยู่ในรถออกไม่ได้ ออกไม่ได้คุณตำรวจมาช่วยผมหน่อยแล้วดูหัว <laughs> คุณตำรวจมาช่วยแฟนผมก่อน คุณตำรวจมาดูแฟนผมก่อนดิแฟนผมไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยปวดหัวแล้วดูรถผมถังน้ำมันกระจายหมดอะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วดูไอ้พวกนี้ขับรถคือแบบ
Vitun dorkka.
เอาดิไปกิน เอาดิไปกิน
Mene säkin kotiin.
มึงขับรถอะไรกับพวกมึงวะฮะไอ้พวกนี้แม่งโอ้โห ขับรถแย่มากนะครับ ขับไม่ดูเลยว่ารถเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วมาชนซ้ำอีก โอ้โหไม่ไหวเลยแล้วผมจะพาแฟนผมออกจากรถยังไงวะเนี่ย ที่รัก <laughs> ที่รักออกมาก่อน ออกมาเร็ว โอ้ยตาย ดูสภาพรถ ฮึบ ดึงขาออกมา เหมือนนางจะคลอดบนรถเลยวะ <laughs> ดูสภาพดิ เอา คือจะพาไปโรงพยาบาลก่อนดีไหม แล้วรถสตาร์ทไม่ติดแต่แล้วถังน้ำมันมันพังอ่ะ โอ้ยตายปวดหัว ชีวิตผม ไปหมดแล้วทุกคน ไม่นะ ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย โอ้ไม่ my god เอาล่ะทุกคน ในเมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จกับตู้ slot machine นะครับ เราก็จะมาประสบความสำเร็จกับอีกตู้หนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ ตู้ มันเขียนว่า
Jaha, tuletko sinäkin turpoamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaaheeta tämä maailma loppujen lopuksi on?
รีตี้โป๊ ก้านะครับผม มันคือ แบบ โป๊กเกอร์หรือเปล่า ผมก็ไม่ แน่ใจเหมือนกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคือ ขอกิน อะไรดีวะ กินวอดก้าแล้วกันมา
Pitäisiköhän sinun lopettaa vielä tuo tolpilla kysyt?
วอดก้าสักช็อต มาลุง ขอวอดก้าสักช็อตเด้ โอเคครับ สักช็อตหนึ่ง โอ้ รู้เรื่อง นี่แค่ช็อตเดียวนะ โลกหมุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ช็อตเดียวเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ย ทุกคน ถ้ากินหมดขวดจะขนาดไหนวะเนี่ย อ่ะ หยอดเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 อ่ะ หยอดไปครับ หยอดไป แล้วก็เล่นเลย เล่นไม่เป็นหรอกนะทุกคนก็ลองเล่นไปดูนะครับ ไม่รู้มันเล่นไงเหมือนกัน เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไงอ่ะ <laughs> เล่นไงอ่ะ เอานี่ อึ๊บ อ่ะ เล่นไงวะ <laughs> เล่นไม่เป็นตอนนี้เมามากทุกคน เมาแบบเมาวอดก้าทุกคนนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแรงขนาดนี้ ผมจะแก้เมาไงวะเนี่ย ขอกินกาแฟแก้เมาหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วทุกคน ขอกาแฟแก้เมาหน่อย โอเค ดื่มกาแฟไปครับ ไหนแก้เมาได้ไหม คือแบบหมุนมากอะโลกหมุนมากอะ ดูดิ คือแบบ โหหมุนมากอะเมา <laughs> เมาจัดแต่ทุกคนไม่ได้เมาธรรมดานะ เมาจะจัดนะครับผม เฮ้ย ผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งทุกคน มันเป็นวิธีที่ ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ทำในชีวิตจริงนะครับ แต่แนะนำให้ทำในเกมนะครับผม นั่นก็คือรอให้ผับปิดก่อนนั่นเองนะครับผม ซึ่งผับมันจะปิดตี 2นะทุกคน ก็ถ้าเกิดไม่อยากรอก็ใช้หมดได้นะครับ ก็สคิปไปที่ตี 2เลยนะครับ ผับก็จะปิดนะครับ ลุงแกก็จะออกมาจากร้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ลุงออกมาก่อนนะทุกคน ลุงออกมายังอ่ะ ลุงออกมาแล้วลุงออกมาแล้ว เดี๋ยวเรารอลุงปิดร้านก่อนนะครับ ลุงไปเลย ลุงก็จะปิดร้านนะครับผมแกก็จะล็อกร้านให้เรียบร้อยนะครับแล้วแกก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านทุกคน นี่ปั่นไปแล้ว ปั่นจักรยานกลับบ้านไปแล้วทุกคน แต่ผมก็ยังเมาอยู่เลยว่ะ <laughs> เมาหนักมากอะทุกคนนะ ไปแล้วลุงแกไปแล้ว เห็นไอ้ตู้ที่เราเล่นเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวเราจะมาขโมยตู้กันไว้ทุกคนหลายคนอาจจะงงว่าขโมยยังไงวะพี่อั๋น ในเมื่อประตูมันล็อกใช่ไหม ทุกคนเห็นกระจกนี่ไหมครับทุกคน เห็นกระจกนี่ไหม เดี๋ยวเราจะทำให้กระจกมันแตกไว้ทุกคนเนี่ยต่อยแตกไหม ต่อยเฮ้ยต่อยแตก ต่อยแตกทุกคนต่อยแตก แต่ว่ามันก็ยังเข้าไม่ได้นะ มันก็ยังเข้าไม่ได้เข้าได้แล้ว นี่ เราจะหยอดตู้หรือเราจะขโมยดีเราจะขโมยตังค์จากตู้ไว้ทุกคน ตู้เนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าไงที่เก็บเหรียญอยู่ ข้างหลังตู้นะครับตอนเนี้ยมันยังทำอะไรกับตู้มันไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ตู้มันยังถูกตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันมีวิธีทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเอาอันนี้มาแล้วมันจะได้หรือเปล่านะ เอาอันนี้มาดัน ได้ไหม เหมือนตู้มันล็อกติดกับพื้นอยู่อ่ะทุกคนเราต้องหาอะไรมาดึงก่อนเว้ย อันนี้มันดันไม่ได้ ไปเดี๋ยวเรา <laughs> ตอนนี้ผมเมามากเลย เมาแล้วก็มึนหัวมากนะฮะ เดี๋ยวเราเอาคันนี้มาครับทุกคนเอารถไถมานะครับ เร่งคันเร่งนิดนึง แล้วก็สตาร์ทเครื่อง โอเคเปิดไฟดิเปิดไฟดิเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ เพราะว่า เราจะไม่ให้ใครรู้ไว้เวลามาขโมย เดี๋ยว เข้า Enter Mode
Voi vittujen kevät.
ถอยหลังไป เดินหน้าเดินหน้า โอเค โอ้ยเวลาเมาแล้วขับรถยากมากเลยอะ เหมือนชีวิตจริงเลยครับเวลาเมาก็อย่าขับรถนะฮะ อันตรายนะครับผมอันตรายทั้งชีวิตเราแล้วก็ชีวิตคนอื่นนะครับ ไป มองซ้ายมองขวาดีๆนะดูซิว่าไม่มีใครแล้วใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนแจ้งความนะครับถ้าเกิดว่ามีคนเห็นเรานะ โอเค นี่เอารถไถมาตรงนี้ทุกคน เอามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลงจากรถ นะครับ เอาดับไปแล้ว เอาเดี๋ยวฮึบ กระโดดเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต่อเชือกนะครับผม เราจะมาคลิกประมาณตรงเนี้ย ตรงนี้ ต่อเชือก เข้ากับตู้ไอ้เนี้ยทุกคน ปึ๊บ ต่อเชือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงนะครับดึงให้มันหลุดนะครับผม เดี๋ยวเร่งเครื่องสักหน่อยดิเมื่อกี้เครื่องดับ เอาล่ะสตาร์ทเครื่อง เอาล่ะแล้วก็ดึงมาครับ โอเค ดึงมาแล้วดึงมาแล้วทุกคน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่ามันต้องพลิกไปอีกทาง เบรกก่อนเบรกก่อน ดับเครื่องดับเครื่อง เอา ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เอา เดี๋ยว ผมจะดับเครื่องมันไม่ดับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ไขกันนะครับเอาไขควงมาเดี๋ยวก่อน เอาไอ้นี้มาก่อน เอาไอ้นี้มาพลิกก่อน พลิกแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้แหละแบบนี้แหละ <laughs> เฮ้ยวอดก้าช็อตเดียวมันเมาขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงผมคงร่วงไปแล้วเนี่ย เอาประแจปากแบนมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาขโมยกัน <laughs> ดูซิว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะเรามีตังค์อยู่ 3,000 นะครับ เนี่ยมันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะ เปิดมาแบบนี้ทุกคนแล้วก็มาเอาเงินกันนะดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม โอ้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย200แล้วทุกคน300แล้ว เหรียญเยอะมากนะครับมันจะมีแต่เหรียญเลยนะเพราะว่ามันเป็นตู้หยอดเหรียญไง500ไปแล้วทุกคน โอ้มีเงิน500แล้วครับ เราสามารถคลิกไปได้เรื่อยๆนะ ก็ถ้าใครคลิกเร็วก็จะได้เงินเร็วนะครับ โอเคคลิกไปคลิกไป โอ้ได้มา 1,000 แล้วทุกคน 1,200 แล้วทุกคนนะโอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้ยผมก็คลิกแบบว่า เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ 1,500 แล้ว 1,600 โอ้ยเยอะมากทุกคน 1,800 แล้ว 1,900 ผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะเพราะว่าตู้มันใหญ่อะ นี่ฮะ กดคลิกไปเรื่อยๆนะครับผม ได้มาเท่าไหร่เนี่ย2,000 แล้วทุกคน โอ้ ตอนนี้อยากได้มาโคมากเลยอะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เมามากแล้วนะครับโอ้ยได้ 3,000 แล้วทุกคน 3,200 แล้วทุกคนนะโอ้โหผมคลิกจนผมปวดนิ้วแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โหเยอะมากอะ ดูสิว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอเคคลิกไปเรื่อยๆครับคลิกไปเรื่อยๆได้ 4,000 แล้วโอ้โห ได้เยอะมากทุกคนได้เยอะมาก การขโมยครั้งนี้ผมว่าน่าจะได้เป็นหมื่นอะ จนกว่าเราจะคลิกไม่ได้อะทุกคน โอ้ยตอนนี้คือแบบ ปวดนิ้วแล้วอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับเหรียญ ได้มา ลบ 3,000 ใช่ไหมก็จะเป็น 5,700 นะครับผม ได้มา 5,700 นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไม่ธรรมดาเอาเดี๋ยวเรา เอารถไปเก็บก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามานะครับ <laughs> เอาเดี๋ยว เร่งเครื่องหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมา เออไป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 รถเมล์มารถเมล์มา ได้ยินเสียงเหมือนรถเมล์มานะครับ หนีก่อนหนีก่อน จริงๆอ่ะเราลากไปที่อื่นก็ได้นะไปที่ที่แบบลับตาคนน่ะ แล้วเราก็ ค่อยทำการ เอาไขควงมาแงะนะครับ ถ้าแบบนี้มีคนเห็นแล้วมีคนแจ้งตำรวจเลยนะครับผม โอเคทุกคน <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ได้มา 5,700 นะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะอยู่เราซื้อของได้เยอะเลยแหละ 5,700 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านไปนอนก่อนโอเคกลับบ้านมานอนดีกว่านะครับผม นอนสักตื่นนอนสักตื่นเอาละครับตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ตื่นเที่ยงเลยเหรอโอ้โหตื่นมาตอนเที่ยงเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้านกัน <laughs> ตู้ก็ยังอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน ตู้ยังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงนี้ลุงเมื่อคืนมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า สวัสดีลุง
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
อ้าวลุงบอกว่าฮัลโหลแค่นั้นเอง เอ้ยอันนี้อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือค่าอะไรลุง <laughs> เอ้ยเดี๋ยว 2,760 คือค่าอะไรอะ อย่าบอกนะว่าลุงรู้อะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
Voi voi, tuossa meinoo pillan tuo maidot kuoppiin.
เฮ้ย ลุ
Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa.
งเก็บค่าอะไรตั้ง 2,760 อ่ะ อย่าบอกนะว่าลุงรู้อ่ะ
Pillan tuo kaikki nää muuttuu.
แสดงว่ามีคนเห็นแน่เลยว่ะ
Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
เอาจริงดิ แสดงว่ามีคนเห็นว่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไปในที่ลับตาคนดีกว่านะครับ แสดงว่ามีคนเห็นว่ะทุกคน ลุงแกเก็บผม 2,700 กว่าเลยอะนะฮะโอ้โห แต่ก็คุ้มอยู่นะก็ถือว่าได้มา 2,000 <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคจ่าย 2,700 นะครับ ก็ได้มา 2,000 กว่าทุกคนประมาณ 2,000 กว่า โอ้อะไรวะ ลุงน่าจะรู้นะแต่จริงลุงรู้แต่ลุงไม่แจ้งความหรือเปล่า ถ้าลุงแจ้งความนี่คือแบบเราน่าจะโดนตำรวจซิลแล้วนะครับ คิดว่างั้นนะคิดว่างั้นผมว่าลุงน่าจะรู้แหละเพราะว่าลุง บินแล้วค้างอยู่ 2,700 แต่ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะ ใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นคือซื้อลอตเตอรี่นั่นเองนะครับเราก็จะมากาเบอร์แบบนี้นะครับผม กาประมาณ7ตัวเลขปะ แล้วก็มาทำแบบนี้ แล้วก็ซื้อนะครับแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่เอาไว้ เช็คนะครับว่าเราถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับซึ่งมันจะเช็คกับทีวีไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนจะเช็คกับทีวีแต่ผมฝากไว้นี่ก็แล้วกันนะครับลุง ถ้าถูกก็ แบ่งกันคนละครึ่งนะ โอเคปะ <laughs> ลุงแม่งมองหน้ามึงขโมยของกูนะมึงยังจะมาอันนี้กับกูอีกเหรอ <laughs> โอเคประมาณนี้ทุกคน โอ้โหนั่นแหละทุกคนถ้าเกิดว่าจะขโมยก็คือลากไปที่ที่แบบลับตาคนหน่อยนะแสดงว่าเมื่อคืนมีคนเห็นเว้ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ย คนที่แบบเดินอยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยน่าจะเห็นเว้ย ตอนที่เราแงะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ลับตาคนหน่อยคือแบบพอดึงมาได้ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาไปตรงนู้นเลยหลังร้านเลยทุกคน คือเราต้องดูด้วยนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับ นี่แหละข้อเสียนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> ชี้ช่องทางรวยเนี่ย <laughs>